ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนที่เป็นตัวเอง แล้วก็มีตัวตน วิธีก็คือคุณจะต้องเริ่มด้วย mindset ใหม่ วิธีคิดใหม่ของคุณ ให้คุณเริ่มต้นด้วยแบบนี้ ให้คุณเป็นคนที่สงบ เยือกเย็น และใส่ใจกับใคร กับทุกๆคน ไม่ใช่แค่คนในครอบครัวของคุณนะ กับทุกคน ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนตัวเอง และถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเป็นคนที่สงบเยือกเย็น คนที่เขาร้อนอยู่เขาร้อนกลับมาหาคุณไม่ได้นะ เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้ให้ความร้อนเขาไปเพิ่มไง และสุดท้ายเขาก็ต้องหยุด เหมือนคนที่เถียงกันอะมีคนอยู่สองคนเถียงกันอะ ถ้าคนสองคนมีแต่แบบเถียงกันเถียงกันอะ คนนี้ก็เถียง คนนี้ก็เถียง เถียงกันไปเถียงกันมา มีแต่ลบๆ มีแต่รุนแรงรุนแรงใส่กันเนี่ย มันจะไปกันใหญ่ แต่ถ้ามีคนหนึ่งที่คิดลบ และอีกคนหนึ่งสงบเยือกเย็น ไอ้คนเนี้ยมันจะไม่มันละ ไอ้คนเนี้ยมันจะไม่มันละ รู้สึกว่าเอากูเถียงไปมันก็ไม่ได้อะไรกลับมานี่หว่า มันจะจบหรือมันจะหยุดไปเอง เพราะมันไม่มันแล้วไง เถียงอยู่คนเดียวมันมันเหรอ มันไม่มัน คุณต้องเป็นคนนี้ เป็นคนที่สงบและเยือกเย็น เพราะฉะนั้นทุกการกระทำของคุณจะต้องเป็นการกระทำที่มีสติ พอเจอคนที่อารมณ์ร้อนใส่ อย่าไปอ่อนไหวตามคนคนนั้น มันคืออะไร มันคือการ control เป็นเจ้านายอารมณ์ของตัวเอง อันนี้สำคัญมาก แต่การใส่ใจ การเป็นคนดี การสงบของคุณ ไม่ใช่การที่คุณไปเป็นทาสเขานะ แม้แต่คนในครอบครัวของคุณ เพราะอะไร อันนี้จากพี่นิดหน่อยนะ พี่นิดหน่อยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างมากเลย เขาบอกว่าอย่าพยายามดูแลทุ่มเทใส่ใจผู้อื่น จนลืมดูแลตัวเอง เพราะสิ่งนั้นจะย้อนกลับมาที่ตัวคุณ คุณสามารถที่จะปรนนิบัติช่วยเหลือได้เท่าที่คุณทำได้เท่านั้น ไม่ใช่ทำจนคุณเป็นทาสเขา แม้แต่คนในครอบครัวของคุณ ถ้าลูกไม่เป็นอันนี้ ถ้าลูกไม่มีอันนี้ ที่พ่อแม่อยากให้เป็น ย้ำนะ คุณเป็นสมาชิกหนึ่งคนในครอบครัว เขาก็ต้องคิดว่าคุณคือคนในครอบครัวของคุณเหมือนกัน ไม่ใช่ทาส เพราะถ้าคุณทำตามใจเขาไปเรื่อยๆอ่ะ คุณจะไปสั่งสมนิสัยไม่ดีให้เขาด้วย และบางทีคุณไปทำตามใจเขา บางทีเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่ะ มันก็จะมีแต่ว่าเขาก็จะเก่งในเรื่องที่มันไม่ดีขึ้นอ่ะ และสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ดูแลตัวเอง อันนี้อาจจะไม่ใช่ทุกครอบครัวนะ แต่ บางครอบครัว คุณอย่ายอมเกินไปจนคุณเสียตัวตนของคุณ สุดท้ายถ้าคุณไม่เหลือตัวตนของคุณอะวันใดวันหนึ่งมันจะแย่นะเว้ย คุณลองคิดง่ายๆก็แล้วกัน ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไป ไม่รู้อะไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนใครไม่รู้ แต่อีกคนหนึ่งจะใช้ชีวิตได้ยากมาก อ่ะ สมมุติว่าคุณเป็นลูกนะ แล้วถ้าวันนั้นอะคุณไม่อยู่แล้วอะพ่อแม่คุณลำบากนะ เพราะเขาอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ หรือแม้แต่คุณเอง ถ้าพ่อแม่ของคุณไม่อยู่แล้วอะก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่ยอมมาตลอด ไม่เคยเป็นตัวเป็นตนของตัวเองเลย พอพ่อแม่คุณไม่อยู่อะคุณจะใช้ชีวิตได้ลำบากมาก เพราะคุณต้องพึ่งเขาตลอดไง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำทุกอย่างด้วยความใส่ใจ ด้วยความตั้งใจ ตั้งใจจริงนะ ไม่ใช่แบบยอมยอมไปเฉยๆ ไม่ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ คุณตั้งใจ คุณใส่ใจ ไม่ใช่เพื่อให้เขาสมหวัง ทุกสิ่งที่เขาต้องการ และสิ่งสิ่งนั้นมันไม่ใช่ตัวตนของคุณอะและทีนี้คุณจะรู้ได้เมื่อไหร่ ว่าตอนไหนที่คุณเป็นทาส ก็คือเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่มีคนหนึ่งเสีย แล้วมีคนหนึ่งได้ คุณอาจจะบอกว่า เออ ก็ทำทำไปยอมยอมไป คุณจำไว้นะ ถึงคุณจะไม่คิดอะไร แต่นั่นมันเกี่ยวกับตัวคุณ สุดท้ายคุณกำลังฝึกให้เขา เทรนให้เขากลายเป็นคนที่มีนิสัยไม่ดี โดยที่เขาไม่รู้ตัว เพราะอะไร เพราะถ้าคุณคิดแบบนี้ก็ยอมยอมไป ช่วงแรกๆมันอาจจะไม่เป็นอะไรไง แต่พอมันมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น จนมันเกินขีดจำกัดของคุณอะนั่นแหละหายนะมาแล้ว แล้ววิธีแก้คืออะไรรู้ปะ คุณจะต้องเปิดปากตั้งแต่ละแรก และก็ทำเท่าที่คุณทำได้ เท่าที่ใจของคุณอะบอกว่าใช่ คนส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะปฏิเสธ จนสุดท้ายมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น จนตัวเองต้องกลับมาเครียดเองอะคุณเคยเป็นปะ บางทีมันมีผลกระทบต่องานของเราไง มันทำให้เราทำงานของเราไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าใจไหม ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนนะ ต่อไปนี้คุณแค่กล้าที่จะอ้าปาก อ้าปากเลยนะ กล้าที่จะอ้าปาก คุณอาจจะบอกว่า เออ ขอได้ไหม ขอแบบนี้ได้ไหม แต่คุณอย่าไปเสียอารมณ์ หรือว่าไปอารมณ์ไม่ดีใส่เขานะ ให้คุณพูดดีๆ พูดด้วยความจริงใจ พูดด้วยเหตุและผลจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นแบบว่า อ่า ถ้ามีเพื่อนมาชวนไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ ก็บอกว่า เออ ขอได้ไหม ขอ ขอทำงานก่อนได้ไหม อยากทำงานให้เสร็จก่อน เนี่ย ถ้าเราไปอ่ะ เราก็ไปแบบไม่สบายใจ พูดด้วยเหตุผล จบ แต่ทีนี้ แต่บางคน ติดขี้เกรงใจ ขี้เกรงใจมาแต่ไหนแต่ไร ไม่กล้าที่จะปฏิเสธคนเลย เกรงใจมาก อ่ะ ไปก็ได้ ไปด้วยก็ได้ แล้วทีนี้คุณก็มาว้าวุ่นใจ แล้วก็เก็บสะสมมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จน จนคุณอดทนไม่ไหว คุณไม่มีสิทธิ์ไปโทษเขานะ เพราะคุณเป็นคนตัดสินใจเองอะ คุณไม่ได้บอกเขานี่ว่าคุณไม่พอใจ เพราะคุณไม่กล้าไง เพราะคุณไม่กล้าไง ถ้าคุณกล้า อย่างมากเขาอาจจะโวยวายในตอนนั้น แต่ที่คุณไม่กล้าเนี่ย คุณกลับสะสมความอึดอัดไว้ในใจ แล้วก็ทำร้ายจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆ บอกไปเลย ถ้าคุณมีเหตุผลที่เพียงพอ และถ้าทำแบบนี้ คุณก็ฝึกเขาด้วย คุณกำลังเทรนเขาด้วย เทรนตัวเองด้วย เพื่ออะไร เพื่อให้เขาไม่เอาแต่ใจ จนทำร้ายตัวเราอะไปทีละนิดทีละนิด ถ้าคุณอ้าปากนะ มันจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น โอเคไหม โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นให้คุณหัดปฏิเสธคน ฝึกปฏิเสธ แม้แต่คนในครอบครัว สรุป จงเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะคุณจะได้ทั้งเทรนตัวเองให้ดีขึ้น คนอื่นก็ดีขึ้น หัดปฏิเสธให้เป็น และอย่าทำตัวเป็นทาสของใคร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ